นี่ เฮ้ยทึบ ยาย
เอามาเลย
ลูกโทษมหาการยายเอาแล้วนะชัวร์
ดุยเอ้ย
ทำอะไรของแกเนี่ย เดี๋ยวเหอะต้องใช้มือรับสิเป็นผู้รักษาประตูแบบไหนเนี่ย
แต่ว่าฉันกลัวนี่
การฝึกครั้งนี้เนี่ยเป็นการฝึกเพื่อส่งแรงเชียร์ให้ทีมชาติญี่ปุ่นที่กำลังแข่งฟุตบอลโลกอยู่ที่แอฟริกาใต้อันแสนห่างไกลนะท่า
รู้หรือเปล่า
สู้เขาได้ญี่ปุ่นดีละขออีกที
สู้เขาได้ญี่ปุ่น อาชา
เอา
ไอ้ยา
เอาไป
โนบิตะ
อืม
นี่ลูกสุดท้ายของวันนี้แล้ว รับให้ได้สักลูกหนึ่งสิ
โนบิตะต้องรับให้ได้นะ
อืม
โนบิตะสู้ตายเยื่อหายชัวร์
ดีละ
เอ้าแล้วหน้ารับทำไมเนี่ยฮะโนบิตะเป็นไงบ้าง
เฮ้ยยังไม่ตายใช่เปล่าเนี่ย
ลูกสุดท้ายก็ยังรับไม่ได้
เฮ้ยช่วยไม่ได้นะคราวหน้าเอาใหม่นะ
ตามนั้นละกันนะ
เอาละกลับกันเถอะ
ได้เลยใจแอน
เจ็บใจจังเลยฮะรับไม่ได้แล้วสักลูกเดียวอ่ะ
โนบิตะ
พ่อครับ
มาซ้อมฟุตบอลอย่างนั้นเหรอ
ครับ ผมเล่นเป็นประตูนะครับแต่รับไม่ได้สักลูกเดียวไม่เอาไหนเลย
ไม่เป็นไรหรอก
เอ๊ะ
ก็เราก็มีเรื่องที่ถนัดและไม่ถนัดทุกคนนั่นแหละ เพิ่งจะหิวแล้วล่ะสิ แม่ทำข้าวเย็นเตรียมไว้ให้แล้วนะ
ครับ <laughs> พ่อครับผมมีเรื่องจะขอร้อง ช่วยซื้อการ์ตูนให้หน่อยสิครับ
เอางั้นเหรอแล้วแม่อย่าว่าไงนะ
ก็เพราะอย่างนั้นผมถึงจะมาขอร้องพ่อไงฮะ
<laughs>
นะได้ใช่ไหมครับพ่อ
ก็ได้ก็ได้
โนบิสุเกะ นี่โนบิสุเกะ
เออ คุณพ่อน่ะเองไม่ได้เจอกันนานเลยสบายดีนะครับ
แกก็ดูสบายดีนี่ เรื่องนั้นช่างมันเถอะนั่งลงก่อนฉันมีเรื่องจะพูด
ครับ
ที่จริงก็เรื่องของโนบิตะนั่นแหละ
ครับ
รู้สึกว่าแกจะตามใจโนบิตะมากเกินไปแล้วนะเลี้ยงลูกผู้ชายต้องเข้มงวดกว่านี้ โตมาจะได้เข้มแข็งเข้าใจไหม
ครับ
ถามว่าเข้าใจไหม
ฝันไปหรอกเลยเนี่ย
เอ๊ะคุณพ่อนั่นเหรอคะ
ใช่ คือว่าเมื่อคืนนี้คุณพ่อมาเข้าฝันฉันน่ะ แล้วก็บอกว่าสิ่งที่ทำไปน่ะมันไม่ดีต่อตัวโนบิตะนะ เฮ้ย
คุณพ่อพูดถูกแล้วล่ะค่ะ คุณเนี่ยตามใจโนบิตะมากไปจริงๆ
อย่างนั้นเหรอ
เอาล่ะรีบไปหาพ่อก่อนดีกว่า
อ้าวไม่ทำการบ้านแล้วเหรอ
อย่าไปทำหรอก
อ๋อ
<laughs> พ่อครับ คือ เรื่องที่คุยกันเมื่อวานน่ะตกลงซื้อการ์ตูนให้ผมใช่ไหมครับ
นี่เงียบไปเลย
ก็พ่อบอกว่าจะซื้อให้ผมนี่
ไม่ได้บอก
เอา
ถ้ามีเวลาว่างอ่านการ์ตูนก็ไปอ่านหนังสือเรียนสิ
เออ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 
เรื่องอะไรเมื่อวานบอกจะซื้อให้แท้ๆ
เอ๊ะแปลกจังเลยนะที่พ่อโมโหถึงขนาดนั้นน่ะโนบิตะไปทำอะไรมาเหรอฮะบอกหน่อยสิ
ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยแค่ขอให้ซื้อการ์ตูนให้เท่านั้นเองอะวันดีกว่า
อ้าว นี่โนบิตะทำการบ้านก่อนสิเร็วเข้า
นี่มันช่วงปิดเทอมนะไว้ทีหลังเหอะ
โอ้ยไม่รู้ด้วยนะ
โนบิตะ ลงไปหาพ่อที่สวนหน่อย
จะโอ้โหดุแฮะ
คงยอมซื้อการ์ตูนให้แล้วละมั้ง
มาฝึกซ้อมป้องกันประตูเดี๋ยวนี้เลย เห็นว่ารับไม่ได้เลยสักลูกเนี่ย โอ้ยยังไงก็ต้องมีขอบเขตสิเดี๋ยวพ่อจะฝึกให้เองเอาแล้วนะ นี่ ลูกง่ายๆแค่นี้ยังรับไม่ได้อีกแล้วเนี่ยฮะ
ช่วยไม่ได้นี่นะคนเราก็มีเรื่องที่ถนัดและไม่ถนัดกันทุกคนนั่นแหละครับ พ่อเป็นคนพูดแบบนี้เองไม่ใช่เหรอ
นี่โอ้โห คนเราต้องตั้งใจทำให้ทุกอย่างให้ดีเข้าใจไหม
เอ้า
ตั้งใจรับหน่อยสิ อันนี้ต้องรับให้ได้นะ
เอ๊ะคุณปู่ที่เสียไปแล้วของโนบิตะนั่นเหรอครับ
ใช่พ่อเขาบอกว่าคุณปู่มาเข้าฝันนะจ๊ะ
ย่า
เอา
เจอแล้ว จู่ๆพ่อฉันก็บังคับให้ซ้อมฟุตบอลน่ะ แล้วใจแอนมาทำอะไรอยู่แถวนี้อ่ะ
ก็มายืนให้ลูกบอลมันอัดหน้าฉันนั่นเด้ดูดิ โนบิตะไปไหนนี่แก ไง
ร้องไห้เรื่องอะไร
ก็ผมโดนใจแอนต่อยเอาดูสิครับ
แล้วต่อยคืนกันไปบ้างหรือเปล่าฮะ
ไม่ไหวแล้วครับ
ลูกผู้ชายถ้าโดนต่อยก็ต้องต่อยคืนสิ ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องกลับมาบ้าน
ฮะ
คุณคะ แบบนั้นก็เกินไปนะ โนบิตะไปล้างหน้าแล้วก็กลับขึ้นห้องเถอะ
นี่ เรื่องนี้แม่อย่ามายุ่งได้ไหม
เข้มงวดมากไปใช่ว่าจะดีนะคะ
ฉันก็โดนพ่อสั่งสอนมาแบบนี้เหมือนกันนั่นแหละ
คุณปู่นะเหรอ
อ๋อเห็นว่าคุณปู่น่ะท่านมาเข้าฝันพ่อ แล้วก็บอกกับพ่อว่าให้เลิกตามใจโนบิตะที่
นี่น่าล่ะ คุณปู่ทำงี้ได้ไงอะเจอเมื่อไหร่ต้องต่อว่าสักหน่อยเองแล้ว โดราเอมอน
ฮะ
พาฉันไปหาคุณพ่อตอนอายุ10 ขวบหน่อยสิ
โอเค ไปเลย อยากเจอคุณปู่อยู่แล้วด้วยล่ะเนาะ
เออใช่
ที่นี่เหรอ
เป็นบ้านเก่าก่อนที่จะสร้างใหม่นะคุณปู่อยู่ไหมนะ
นั่นดิเข้าไปดู
โอ้ยมีน้ำกองจุดตรงนี้ด้วย
เออ ดูติดูติโอ้โห
ไงไปซ่อนอยู่ที่ไหน
มีคนมาหลบก่อนเร็วเร็ว
เฮ้ย ซ่อนยังไงก็ไม่พ้นหรอก โนบิสุเกะ
เล่นซ่อนแอบอยู่หรือไงอะ
เล่นซ่อนแอบเหรอไม่รู้อีแอบมันซ่อนอยู่ตรงไหนอะเนาะว่าไปนั่นน่ะ ไม่ตลกเลย
เฮ้ยเจอตัวแล้วย่า
ฮะ
โอ้โห
เจ้าตัวแสบมันซ่อนอยู่ตรงนี้เองเหรอฮะ
คุณพ่อครับพอแค่นี้นะครับ
ไม่ได้หยิบดาบแล้วก็ลุกขึ้นมาซะเดี๋ยวนี้
อ๋อ
เอาละอยากเข้ามาทางไหนก็บุกเข้ามาเลย
ยา
ไอ้ชะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยา
จ้ะโป๊ะนี่ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เฮ้
โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วสงสารพ่อจังเลยเนาะ
ใช่ พ่อกำลังพยายามเคี่ยวฉันแบบเดียวกับที่คุณปู่ทำน่ะเอง ไม่ตลกเลย
อ้าวเฮ้ย
ฮะ
เฮ้นี่ฮะพี่
ขอบใจนะ โอ้เย็น
อ๋อเย็นเหรอ <laughs> เออพี่ฮะแล้วไม่ไปหาทาดาชิคุงเขาเหรอฮะ
อ๋อ
ว่าไงนะโนบิสุเกะ
ซื้อการ์ตูนให้หน่อยได้ไหมครับพ่อ
ไม่ได้
เฮ้ย โอ้
การ์ตูนไร้สาระพันนั้นน่ะซื้อมาก็ไม่มีประโยชน์อะไร
แต่ว่าเพื่อนผมก็มีกันทุกคน พวกเพื่อนๆน่ะเขาจะเอามาแลกกันอ่านนะคะคุณ ถ้าใครไม่มีการ์ตูนก็จะถูกกีดกันออกจากกลุ่มอย่างนั้นใช่ไหมลูก
คุณย่านี่ใจดีมาตั้งแต่สาวๆเลยเนอะ
แต่ว่าคุณปู่นี่ละคนละเรื่องเลยนะ
บอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้เซ่
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ ย
จะไปไหนของเขาน่ะ ตามไปดูกันเถอะ